สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ AutoMotorThailand ครับวันนี้มีเรื่องเด่นประเด็นร้อนมานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมครับเกี่ยวกับ รถ Compact SUV ของปี 2020 นี้นะครับ 3 รุ่นด้วยกัน ก็ทั้ง Nissan Kicks Mazda CX30 แล้วก็ตัว MG ZS ใหม่ครับ จริงๆแล้วนอกจาก 3 รุ่นนี้นะครับในกลุ่มของ Compact SUV ในบ้านเรานะครับยังมีอีก 2 รุ่นนั่นก็คือตัว Honda HR-V แล้วก็ Toyota CHR นะครับแต่ว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ถือกำเนิดใหม่ในปี 2020 ผมเลยไม่ได้หยิบยกมาใช้พูดคุยมารีวิวในครั้งนี้นะครับก็เหลือแค่ 3 คันนะครับแต่ทั้งนี้นะครับรถทั้ง 3 คันนี้นะครับจะมีอะไรโดดเด่นบ้างไปรับชมกันเลยครับ ถ้ามาเทียบกันที่สัดส่วนของตัวรถนะครับ Mazda CX30 เนี่ยจะมีความยาวมีมิติที่ยาวกว่า คู่แข่งในตลาดอีก 2 รุ่น Mazda CX30 นะครับมากับขนาดความยาว 4,395 มิลลิเมตรกว้าง 1,795 มิลลิเมตรและสูง 1,540 มิลลิเมตรครับสำหรับ CX30 เนี่ยนะครับเป็น segment ใหม่ที่มาทำตลาดแทน Mazda 3 ก็ว่าได้แต่ Mazda 3 ก็ไม่ได้ว่า จะไม่ได้ออกขายในไทยนะครับแต่เบรกไว้ก่อนเขาไปจำหน่ายในประเทศอื่นๆก่อนนะครับมาดัน CX30 ให้ทำตลาดในไทย ส่วน MG ZS นะครับจะเป็นรองลงมาในเรื่องของมิติตัวรถนะครับเขามากับมิติตัวรถที่มีความยาวเป็นรอง Mazda CX30 นั่นก็คือความยาวของ MG ZS อยู่ที่ 4,323 มิลลิเมตรกว้าง 1,809 มิลลิเมตรและสูง 1,653 มิลลิเมตรครับสำหรับ Nissan Kicks นะครับ น้องเล็กสุดใน กลุ่มนี้นะครับมิติตัวรถเนี่ย Kicks จะตกเป็นรองนั่นก็คือ Kicks มากับความยาว 4,290 มิลลิเมตรครับกว้าง 1,760 มิลลิเมตรและสูง 1,615 มิลลิเมตรแต่ความเล็กของเขานะครับมี ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็นจุดเด่นในตัว Kicks เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน กลับมาดูในเรื่องของดีไซน์นะครับส่วน Mazda CX30 นั้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นโคโดดีไซน์ที่ ดีไซน์มาค่อนข้างจะล้ำสมัยค่อนข้างจะทันสมัยสำหรับรูปลักษณ์หน้าตาที่ดูโฉบเฉี่ยวนะครับไฟหน้าของ Mazda นั้นนะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ LED ซึ่งรถในกลุ่มนี้ทั้งหมดเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ LED หมดแล้วนะครับแต่ว่าความโฉบเฉี่ยวของเขาเนี่ยหน้าของ CX30 ค่อนข้างจะดุเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับตัวไฟตรงนี้นะครับเขาจะมีการปรับระดับสูงต่ำให้อัตโนมัติรวมถึงเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติอีกด้วยนะครับผมแล้วก็ ไฟ Daytime เนี่ยก็อยู่ในโคมเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าความโฉบเฉี่ยวได้มาพอสมควรเลยกับ Mazda MG ครับ MG ZS เป็นการปรับ ลุคใหม่ในสไตล์ของ Minor Change นะครับประจำปี 2020 สังเกตจากโคมไฟข้างหน้านะครับที่มีความมนเส้นสายที่มี เหลี่ยมสันมากขึ้นนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น LED Projector Lens ข้างหลังก็จะเป็น LED เหมือนกันสำหรับ MG ZS และ Nissan Kicks เองนะครับ กระจังหน้าแบบ V-Motion พร้อมไฟสไตล์บูมเมอแรงของเขานะครับ ก็ใหม่สดที่สุดในตลาดแล้วเพราะว่าเพิ่งออกจำหน่ายในบ้านเรานะครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผม ในส่วนของ CX30 แล้วนะครับ เขาจะมากับล้อนะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่ารุ่นปกติอยู่ที่ 16 นิ้วนะครับ ส่วน MG ZS ครับ เป็นล้อขนาด 17 นิ้ว แต่ว่าเขาเปลี่ยนสเปคของยางใหม่ เดิมทีครับ จากยางขนาด 55 นะครับ เป็น 60 หน้ายางกว้างเนี่ย 205 ก็เปลี่ยนเป็น 215 นะครับ เพราะฉะนั้น MG ปรับเปลี่ยนมาครั้งนี้มุ่งหวังไปถึงการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น ความนุ่มสบายที่ เป็น feeling ในการขับขี่ของ MG ZS นะครับ ส่วน Nissan Kicks ครับก็เป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ ยางที่ให้มาเป็นโยโกฮาม่าครับ 3 รุ่นนี้นะครับ Mazda จะไปขนาด 18 ในรุ่นท็อป ส่วน ZS และ Nissan Kicks นั้นจะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับผม ไล่เรียงกันมาทั้งหมด Nissan Kicks เองเนี่ยในด้านของดีไซน์ภายนอกนะครับ หลังคาจะเป็นแบบ Two Tone นะครับ แต่ MG กับตัว CX30 นั้นนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ก็Kicks ชิงความโดดเด่นในด้านของดีไซน์ภายนอกในด้านของการใช้สีตัวรถเนี่ยมาจากหลังคาที่เป็นแบบ Two Tone นะครับผม ทีนี้ภาพรวมของภายนอกทั้งหมด สไตล์ใครสไตล์มันชอบแบบไหนนะครับ เลือกแบบนั้นไปดูภายในกันบ้างดีกว่า รถในกลุ่มนี้นะครับต้องบอกว่า ระบบช่วยต่างๆเนี่ยในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมาเต็มกันทั้งนั้น ภายในนะครับ ไล่เรียงจากตัว Nissan Kicks ก่อนบ้างแล้วกัน ภายในของ Nissan Kicks นะครับจะมีให้เลือกนะครับ ถ้าข้างนอกสีอ่อน ข้างในจะเป็นสีเข้ม อย่างเช่นสีดำหรือถ้าข้างนอกสีเข้ม ข้างในจะเป็นสีอ่อนแบบ หนังสีส้มนะครับ อันนี้Kicks เลือกได้ Kicks ใช้การออกแบบนะครับ ต้นทางมาจากปีกของเครื่องร่อนนะครับ ชุดหน้าจอชุดแดชบอร์ดต่างๆ ตรงนี้นะครับ คล้ายคลึงกับทางของ Almera นะครับผมเรียกได้ว่าชุดเป็นชุดคอนโซลที่ใกล้เคียงกันมากๆ แต่ในส่วนของคอนโซลเกียร์นะครับ Nissan Kicks จะติดตั้ง ปุ่มสวิตช์ต่างๆ เพื่อใช้งานของ ระบบ One Pedal ร่วมกับคันเร่ง One Pedal จะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง Kicks นะครับใช้พวงมาลัยเขาเรียกว่าเป็นพวงมาลัย D shape ก็คือพวงมาลัยท้ายตัด มองลึกเข้าไปข้างในเนี่ยจะเห็นจอ TFT ขนาด 7 นิ้ว จอนี้จะเป็นการทำงานนะครับของหลายๆ ระบบเขาแสดงไว้ที่จอนี้ เช่นเดียวกับตัวกราฟิกต้อนรับที่เป็นรถคลิกหมุนได้รอบคัน อันนี้ถือว่าสวยงามดีนะครับ ในส่วนของจอ TFT ตรงนี้ครับไม่มีแสดงอย่างเดียวคือรอบของเครื่องยนต์ Kicks ไม่มีแสดงรอบเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ เนื่องจากว่า อาจจะมีส่วนมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้เป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ย ก็ไม่ได้มีแสดงให้แต่ที่เหลือ มีให้ครบคำว่าที่เหลือมีให้ครบมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไปเจาะ detail ในส่วนของระบบช่วยขับขี่ให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า Nissan Kicks มีอะไรและคู่แข่งมีอะไร ถัดมาตรงกลางครับ ตรงกลางจะเป็นจอนะครับ touch screen ขนาด 8 นิ้ว จอ touch screen ตรงนี้นะครับจะทำงานร่วมกับ Nissan Connect หมายถึงว่าคุณสามารถไปโหลดแอปพลิเคชัน Nissan Connect เนี่ยนะครับลงไปที่โทรศัพท์ สั่งการนะครับ หรือ ตรวจสอบสถานะของรถจากระบบ Nissan Connect ได้นะครับ ตัว Nissan Connect เองนะครับณวันนี้ยังจำกัดไว้ที่สำหรับการใช้งานร่วมกับ iOS เท่านั้น Android Auto ยังไม่ได้เปิดใช้งาน สำหรับ Kicks นะครับ แต่คาดว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการอัพโปรแกรมเพื่อใช้งานในระบบ Android Auto ได้นะครับ ถัดลงมาข้างล่างครับ เป็นชุดคอนโซลเกียร์ซึ่งคล้ายๆกับของ Nissan Leaf นะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เลือกสำหรับการใช้งานการสั่งคำสั่งขับเคลื่อนนะครับ การสั่งคำสั่งเกียร์ ในนั้นนะครับโหมดขับขี่ สามารถเลือกได้ถึง 4 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดตรงที่ว่านะครับเริ่มตั้งแต่ normal mode เลยก็คือโหมดการทำงานปกตินะครับ Smart Mode นะครับจะเป็นโหมดที่สำหรับเพิ่มสมรรถนะในการขับเคลื่อนนะครับ ตอบสนองอัตราเร่งได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ Eco Mode ก็จะปรับการทำงานของตัว e-power นะครับให้สิ้นเปลืองพลังงาน ลดลงมา และตัว EV Mode ตรงนี้จะเป็นตัว บล็อกการใช้งาน ในส่วนของไฟฟ้าเท่านั้นรวมถึงนะครับ จะเป็นตัว recharge พลังงานที่มาจากเครื่องยนต์นะครับ กลับไปเก็บไว้ที่ตัวแบตเตอรี่ detail ตรงนี้เดี๋ยวว่ากันในเรื่องของเครื่องยนต์ว่า Kicks ทำงานยังไงหวือหวาที่สุดในตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้แหละครับ Kicks e-Power นะครับ มาดูในส่วนของ MG ZS กันบ้างนะครับ MG ZS ก็ถือว่ามากับตัวช่วยการขับขี่ที่โอ้โห มากมายมหาศาลนะครับที่ติดตั้งอยู่ในตัว MG ZS นะครับภายในก็ MG ZS จะใช้ภายในแบบ Two Tone เหมือนกัน ตัววัสดุ soft touch ที่ปรับปรุงใหม่ในส่วนของคอนโซลจะดูนุ่มนะครับจะดูน่าสัมผัสมากยิ่งขึ้น ส่วนเบาะนั่งทั้ง 5 ที่นั่งก็เป็นหนัง MG ZS เนี่ยเพิ่มหัวหมอนตรงกลางสำหรับเบาะนั่งแถว 2 ไว้นะครับผมก็ถือว่าเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ปรับเพิ่มเข้ามา แต่สิ่งที่มากมายมหาศาลนั้นก็คือระบบช่วยต่างๆ Hello MG ทุกคนน่าจะ ทำความเข้าใจแล้วว่ามันคือการใช้งานคำสั่งเสียงพูดกับรถนะครับ สามารถออกคำสั่งโดยใช้เสียงได้ MG ถือว่าเปิดตลาดแรกๆในการใช้งานคำสั่งเสียงนะครับ ที่เหลือเขาเพิ่มตัว Speed Limit เข้ามาเรียกง่ายๆว่าเป็น Speed Limit แล้วกันนะครับ ในกรณีที่เข้าพื้นที่นะครับ บริเวณที่มีการจำกัดความเร็ว เราสามารถล็อกตรงนั้นไว้ได้ นอกจากตัว iSmart นะครับที่เป็นการใช้งานคำสั่งเสียงของ MG แล้วนะครับ จุดเด่นของ MG ZS อยู่ที่หลังคาแก้วนะครับ หรือ ตัวหลังคา Panoramic Sunroof ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในคลาส เขาใช้หลังคาแก้วตัวนี้นะครับ ใช้พื้นที่บนหลังคาเนี่ยประมาณ 80% เลยทีเดียว ซึ่งเรามองเห็นท้องฟ้ากันง่ายๆ แล้วก็เป็นจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของ MG ZS นะครับ ตัวหน้าจอต่างๆ ก็ไม่ได้น้อยหน้ากับคู่แข่งนะครับ ตรงกลางของแดชบอร์ดนะครับจะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะครับ ก็ รวบรวมการทำงาน การสั่งงานระบบต่างๆ เอาไว้ในจอนี้เราสามารถเลือกควบคุมได้นะครับ ระบบที่ว่านะครับที่จะแสดงในหน้าจอนี้ก็ ทั้งความเร็ววัดรอบความเร็ว แล้วก็ Speed Limit ที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นั่นก็คือ MG เขาเรียกว่า Active Speed Limit นะฮะตัวนี้ทำงานตั้งแต่ความเร็ว 30 จนถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ ZS 2020 เพิ่มเข้ามานะครับ นอกเหนือจากนั้นเหมือน ZS รุ่นเดิมนะครับ ในส่วนของจอกลางนะครับ MG ZS ครับใช้จอขนาดใหม่เป็นจอขนาด 10 นิ้ว เบ้อเร่อเลยฮะ นอกจากฟังก์ชันต่างๆที่ผ่านมานะครับ ที่มีทั้งสลากลอตเตอรี่นะครับ มีทั้งคำสั่งเสียง มีทั้งการค้นหาด้วยแอปพลิเคชันอย่าง ลิงก์ไปกับวงในลิงก์ไปกับ Google นะครับ ลิงก์ไปกับตัว ดูหนังฟังเพลงได้ทั้งหมดไม่มีปัญหา iSmart เองก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของแอปพลิเคชันตรวจสถานะของรถได้นะครับ สั่งงานความเย็นได้นะครับ จากตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขา ที่เพิ่มเข้ามาในฟีเจอร์นะครับ ของตัว MG ZS ใหม่นั่นก็คือในเรื่องของ Travel Plan Travel Plan ที่ว่านะครับ ตัวนี้ถ้าเราสมมุติเดินทางไปพัทยา ต้องการจะจอยเส้นทางกับเพื่อนผู้ใช้ MG เหมือนกัน เราสามารถส่งพิกัดแล้วก็แชร์รวมไปได้เลยครับ 5 คันด้วยกันก็ถือเป็นความสะดวกสบายสำหรับยุค ไซเบอร์แบบนี้นะครับ MG ก็ให้มาครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับจอทัชสกรีนที่ ทำงานร่วมกับฟีเจอร์ใหม่ นั่นก็คือตัวของ Around View กล้อง Around View ของ MG นะครับให้ภาพค่อนข้างจะคมชัดนะครับ แล้วก็มุมมองเนี่ยมีทั้ง 2 มิติและ 3 มิติ แต่ว่าเงื่อนไขการใช้งานนะครับ ก็ตามรูปแบบคือในกรณีถ้ารถวิ่งใช้ความเร็วในระดับหนึ่งนะครับ เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป กล้องพวกนี้ก็จะถูกตัดการทำงานออกไปเองก็เหมือนทั่วๆไปนะครับผม ตัวชุด คอนโซลของ MG ดีไซน์มาค่อนข้างจะหรูหรา ปุ่มต่างๆนะครับ หรือเกียร์นะครับ ค่อนข้างจะหรูหราเลยทีเดียว MG ไม่ได้มี Paddle Shift มาให้สำหรับการเปลี่ยนแปลงในโมเดล 2020 นะฮะ แต่ว่าจะมีบวกลบอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์นะครับผม ทีนี้มาถึง CX30 กันบ้าง ในส่วนของ Mazda CX30 นะครับ เขา ได้เปรียบในเรื่องของความยาวตัวรถ แต่ความกว้างก็อาจจะแคบกว่า ZS เล็กน้อยนะครับ ดีไซน์ภายในตัวรถเขามากับเบาะนั่งหนังสีดำ เบาะนั่งคนขับจะมี memory มาให้นะครับผม ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารข้างๆกันนะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้มีหน่วยความจำมาให้นะครับ ส่วนแดชบอร์ดของ CX30 นะครับ เขาใช้ชื่อเรียกว่า Windshield Active Driving Display เป็นมาตรฐานตั้งแต่รุ่นล่างจนถึงรุ่นบนของ CX30 ทุกรุ่นมีหน้าจออันนี้มาให้นะครับ ชุดมาตรวัดก็จะเป็นจอ TFT นะครับ พร้อม จอแสดงผลแบบสีขนาด 7 นิ้วนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ CX30 เป็น Multifunction แล้วก็เป็น 1 รุ่นที่มี Paddle Shift มาให้นะครับ ทั้ง ZS แล้วก็ Nissan Kicks ไม่มี Paddle Shift Mazda มี Paddle Shift มาให้เพื่อ สไตล์ของเขาครับ ต้องการให้เป็นรถที่ขับสนุกนะครับ ก็เลยเพิ่ม Paddle Shift ที่ตำแหน่งพวงมาลัยมาให้นะครับ นอกจากนี้ครับ ตรงกลางนะครับที่เรียกว่า Center Display นะครับของ Mazda ใช้เป็นแบบ Wide Screen นะครับ ขนาด 8.8 นิ้ว พร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Command ครับ 2 อันนี้นะครับทำงานร่วมกัน ผมชอบตรง Center Command ดูหรูดีครับ ปุ่มสีเงินเงินอยู่ตรงกลาง ปุ่มใหญ่ๆ คล้ายๆ รถยุโรปหลายๆ ยี่ห้อนะครับ ก็ดีไซน์ออกมาได้สวย ตัวหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับ หรือที่ว่า Center Display ขนาด 8.8 นิ้วนะครับ ภาพที่ให้เนี่ยค่อนข้างจะคมชัด ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ อย่าง i-Active Sense นั้นนะครับ เริ่มจากกล้องมองหลังที่จะมีในรุ่นท็อปกับรองท็อปครับ ระบบนี้จะแสดงภาพแบบ 360 องศานะครับ แล้วก็ตัวช่วยการขับขี่พวก Blind Spot ก็มีนะครับ Rear Cross Traffic Alert ก็มีเช่นกัน รุ่นท็อปของ CX30 ครับ จะมากับระบบที่ชื่อว่า Mazda Radar Cruise Control ครับ ระบบนี้นะครับจะควบคุมความเร็วแล้วก็เร่งตามรถคันหน้า ซึ่งถ้าอยู่ใน MG ZS ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่ง อยู่ใน Nissan Kicks ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Nissan เนี่ยจะเป็น Nissan Intelligent Mobility นะครับ ก็เทคโนโลยีใกล้เคียงกันมาก ๆ ที่มายัดใส่ไว้ในตัว Compact SUV ของค่ายนะครับ Mazda เขาจะชูจุดเด่นอย่างที่ว่านะครับ พวกในด้านของการขับขี่ เพราะฉะนั้น 1 จุดเด่นเขาคือ G-Vectoring Control Plus ที่มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ G-Vectoring Control Plus ที่พัฒนาเข้ามาใหม่ตรงนี้นะครับเขาทำมาเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ในส่วนของ G-Vectoring Control เดิมนะครับ จะมา drop ความเร็วของล้อฝั่งในโค้ง เพื่อความปลอดภัยเพื่อการยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้น แต่ G-Vectoring Control Plus ทั้งคุมความเร็วทั้งเบรกไว้ให้นะครับทำให้ปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือเป็นจุดเด่นของ G-Vectoring Control Plus นะครับ ที่เหลือ Mazda ให้มาเต็มๆนะครับ ทั้งตัว Hill Assist นะครับ Traction Control อะไรมีมาให้หมด Lane Keep Lane Departure Driver Attention มีมาให้อ่ะทีนี้มาดูที่ Kicks กันบ้าง Kicks มีอะไรใน Nissan Intelligent Mobility Nissan Intelligent Mobility ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Nissan ที่เอามารวมไว้ใน Kicks แทบทุกฟีเจอร์ที่มีอยู่นะครับ เริ่มจากตัว Intelligent Cruise Control นะครับ หรือระบบควบคุมความเร็วและรักษาระยะห่าง รวมถึงวิ่งตามคันหน้าก็เป็นแบบเดียวกับ CX30 ก็เป็นแบบเดียวกับตัว MG ZS แต่นิสสันเขาใช้ว่า Intelligent Cruise Control นะครับ ต่อมาก็คือตัวเตือนการชนด้านหน้านะครับ ตัวเตือนการชนด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า Intelligent Forward Collision Warning นะครับ จะส่งเสียงเตือนพร้อมสัญญาณไปที่หน้าปัด แล้วถ้าเกิดว่า พบว่าเสี่ยงอุบัติเหตุนะครับ ระบบจะทำการเบรกให้เองนะครับ ตัวช่วยเบรกฉุกเฉินตรงนี้เขาก็ยังใช้ชื่อว่า Intelligent Emergency Braking อีกนะครับ ก็เป็นตัวช่วยด้านความปลอดภัย Mazda ก็มีนะครับ ตัว MG ZS ก็มี ระบบพวกนี้ทัดเทียมกันมากๆ Blind Spot มีเหมือนกันนะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับ มีเหมือนกัน หรือในกรณีที่เราถอยรถออกจากซองนะครับ แล้วเรามองไม่เห็นรถที่วิ่งอยู่ข้างหลัง ซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่ ถ้าเรดาร์ตรวจจับได้ว่ามีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับ จากด้านซ้ายและด้านขวา หลังรถนะฮะ ส่งเสียงเตือนเข้ามาให้เหมือนกันแต่ไม่ได้เบรกนะครับ เป็นแค่เสียงเตือนเข้ามา อันนี้คือจุดดีของ Rear Cross Traffic Alert มี segment นี้มีแทบทั้งนั้นนะครับที่เป็นระบบมาตรฐานมากับรถนะครับ กล้อง 4 จุดรอบคันของตัว Nissan Kicks เนี่ยค่อนข้างจะทันสมัย ค่อนข้างจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่มากกว่าชาวบ้านเขาตรงที่ว่า เขาแสดงภาพจากด้านหลังแล้วนะครับผมมาโชว์ไว้ที่กระจกมอง หลังด้านบนนะครับ ตัวนี้เนี่ย มีทำงานร่วมกับตัวระบบ MOD หรือ Moving Object Detection ครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบๆคันครับ มีวัตถุหรือมีสิ่งมีชีวิตเข้ามาในรัศมีทำการของเรดาร์เขานะครับ ก็จะมีเสียงเตือนตามมุมต่างๆของรถ อันนี้ถือว่าเป็น ฟีเจอร์ที่มากกว่าคู่แข่งในตลาดนะครับ นอกจากนั้นนะครับระบบที่ช่วยในการขับขี่อีกหลายๆระบบ อาทิเช่นนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ หรือ Vehicle Dynamic Control นะครับ เขาจะมาควบคุมการทรงตัวให้ ชะลอความเร็วให้ รวมถึง เพิ่มการตอบสนอง ด้านของกำลังเครื่องยนต์ และก็รักษาเสถียรภาพการทรงตัวในกรณีหักหลบกระทันหันให้ Intelligent Light Control นะครับ หรือ เทคโนโลยีช่วยลดการโยนตัวบนทางขรุขระ อันนี้มาจาก X-Trail ถูกหยิบของ X-Trail มาใส่ไว้ใน Nissan Kicks ซึ่งเป็น Sub Compact ของทางค่ายนะครับ แล้วก็ตัว Intelligent Trace Control หรือตัวช่วยการแก้ไขบังคับเลี้ยวนะครับ ตรงนี้จะเพิ่มองศา การควบคุมรถให้เองนะครับ ด้วยการประมวลผลจากเรดาร์จากกล่อง ECU นิสสันจัดการให้ในกรณีที่รถ จะหลุด การควบคุมออกไปนะครับ แล้วก็ตัวของ Kicks ครับ ให้ถุงลมนิรภัยมา 6 จุด แบบเดียวกับอเมร่าเลยก็คือคู่หน้านะครับ ตัวด้านข้างที่เสา B แล้วก็เบาะ อันนี้ถือเป็นความปลอดภัยของเขานะครับ ในส่วนของ MG ZS นะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ ตัวช่วยในด้านความปลอดภัยอย่างระบบ Emergency Call เมื่อไหร่ก็ตามครับ รถคุณประสบอุบัติเหตุนะครับ ระบบจะส่งสัญญาณไปที่ call center หรือเบอร์โทรศัพท์นะฮะที่คุณล็อกเอาไว้เช่นเบอร์โทรศัพท์ของสามีหรือเบอร์โทรศัพท์ของภรรยานะครับ ก็จะได้รู้ว่าตอนนี้คุณประสบอุบัติเหตุอยู่ที่ไหนนะครับในกรณีที่ผู้ขับขี่เองนะครับหมดสติไปนะครับตรงนี้ระบบนี้ก็ช่วยให้ความปลอดภัยช่วยให้ความช่วยเหลือนะครับกับผู้ใช้รถเองนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาใน MG ZS นะครับตัวช่วยความปลอดภัยของ MG นะครับที่มีเหมือนกับ CX30 นั่นก็คือพวกตัวเบรกโฮตัว เบรกไฟฟ้านะครับตรงนี้มีมาให้ตัวออโต้โฮมีมาให้เหมือนกันอันนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยการขับขี่จริงๆเลยล่ะพอตัวออโต้โฮนะครับหรือตัวเบรกโฮเนี่ยทำงานร่วมกับ Hill Start Assist เนี่ยมันทำให้รถเนี่ยมันไม่ไหลลงเนินเพราะฉะนั้นความปลอดภัย นะครับมีมากขึ้นอุบัติเหตุก็จะลดลงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดี มาว่ากันถึงเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ MG ZS นะครับเครื่องยนต์เป็นขนาดเดิมนะครับ 1.5 ลิตรนะครับแรงม้าที่ให้มาอยู่ที่ 114 แรงม้าที่ 6,000 รอบแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบแต่เกียร์เป็นเกียร์ใหม่เป็นเกียร์ CVT 8 Speed นะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่า บวกลบที่ตำแหน่งคันเกียร์มีมาให้ไม่มี paddle shift นะฮะก็ช่วยให้ขับสนุกไปอีกรูปแบบหนึ่งพวงมาลัยของ MG นั้น มี เขาเรียกว่าเป็น steering mode ปรับได้ 3 รูปแบบมี normal มี easy แล้วก็มี sport น้ำหนักพวงมาลัยก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เครื่องยนต์ในเรื่องของตัวพวงมาลัยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะฮะก็ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเขาเรียกว่าดีไซน์แบบ Euro Suspension ซึ่งติดตัวกับ MG ทุกรุ่นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถเล็ก MG 3 MG ZS MG SS เนี่ยเป็น Euro Suspension ทั้งหมดนะครับก็ ให้ความนุ่มนวลแล้วก็ให้การยึดเกาะถนนดี ส่วน Mazda CX30 นะครับเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Mazda 3 นะครับเป็นขนาด 2.0 ลิตร 165 แรงม้ามาพร้อมแรงบิด 213 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบ แล้วก็ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv Drive นะครับ Mazda เป็นรถที่ออกแบบเพื่อการขับขี่ที่สนุกนะครับรองรับเชื้อเพลิง ได้ถึง E85 เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ อัตราสิ้นเปลืองของ CX30 เนี่ยตาม Eco Sticker เขาให้ไว้ที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ น่าสนใจในกลุ่มของรถเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีแต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ได้มากมายนักนะครับ MG จะอยู่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรเหมือนกัน แต่ว่าเครื่องยนต์ขนาดความจุ cc จะน้อยกว่า แรงม้าจะน้อยกว่านะครับ ตัว Mazda 2.0 ลิตรนะ MG 1.5 ลิตร Nissan Kicks เนี่ยนะครับถือว่าเป็นทีเด็ดเลยที่มาพร้อมกับพลังขับเคลื่อนใหม่ล่าสุดของวงการรถยนต์นะครับ นั่นคือระบบขับเคลื่อนที่เรียกว่า e-power สำหรับ e-power คืออะไร สรุปเรื่องของ e-power ให้ฟังง่ายๆว่าเป็นระบบที่คล้ายกับไฮบริดครับ แต่ไม่ใช่ไฮบริด ไฮบริดทำงานยังไง ทำงานโดยใช้เครื่องยนต์นะครับถ่ายมาที่ล้อบ้าง หรือตัดการทำงานไปที่มอเตอร์ไฟฟ้า ถ่ายกำลังมาที่ล้อบ้าง แต่ Nissan Kicks e-power นั้นนะครับมีเครื่องยนต์ขนาดเล็ก 1.2 ลิตร ไม่ได้ถ่ายกำลังมาที่ล้อ แต่ใช้เป็นตัวสร้างกระแสไฟนะครับ เพื่อไปเก็บสะสมไว้ที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหรือ นำกระแสไฟนั้นผ่านอินเวอร์เตอร์หรือตัวแปลงนะครับ เพื่อส่งไปที่ล้อเลยนะครับ ก็ไม่มีการทำงานของเครื่องยนต์มาช่วยขับเคลื่อนแต่อย่างใด เครื่องยนต์ใช้เป็นตัวสร้างพลังงานเฉยๆนะครับผม อันนี้คือเป็นข้อสรุปง่ายๆของ e-power บล็อกเครื่องยนต์นี้เป็นบล็อกขนาด 1.2 ลิตรที่อยู่ใน Almera แหละนะฮะ แต่ว่าแรงม้าจะไม่ได้สูงเท่านะครับ แล้วก็ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับมีกำลังนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 129 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงชะลูดเลยครับ 260 นิวตันเมตร สูงกว่า Mazda นะครับ สูงกว่า MG น่าสนใจที่ว่าแรงบิดสูงขนาดนี้ จะพาน้ำหนักรถประมาณ 1.2 ตันเนี่ย ปลิวมากน้อยขนาดไหน ยังไม่มีคำตอบให้เนื่องจากยังไม่ได้ทดลองขับนะครับ ช่วงล่างข้างหน้าแมคเฟอร์สันนะครับ ส่วนข้างหลังเป็นตัว torsion beam นะครับผม อัตราสิ้นเปลืองของเครื่องยนต์ระบบ e-power เนี่ยเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ประหยัดถึง 24 ประมาณ 24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นขุมพลังทางเลือกใหม่แล้วกันนะครับ ที่นิสสันได้ดีไซน์ออกมา แล้วก็เป็นครั้งแรกของโลกครับ ที่เปิดตัวพร้อมจำหน่ายในบ้านเราก่อนประเทศอื่นๆรองลงมาจากญี่ปุ่นนะครับ อเมริกาหรือทางยุโรปยังไม่มี e-power ใช้ ประเทศไทยประเทศแรกที่มีใช้ ถือว่าเป็นขุมพลังที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ตัวนี้นะครับทดสอบเมื่อไหร่จะรีบนำมารายงานให้แฟนๆ AutoMotorThailand ได้ทราบกันแน่นอน เอาละมาเรื่องของราคากันบ้าง Nissan Kicks ครับถูกวางจำหน่ายในตลาดนะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกัน เริ่มที่ 189,000 บาทในรุ่นล่างจนถึงรุ่นท็อป VL นะครับ 1,049,000 บาท
สำหรับ MG ZS 2020 นะครับ แบ่งออกเป็น 3 รุ่นด้วยกันครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่น C Plus ราคา 689,000 บาทครับ ต่อด้วยรุ่น D Plus นะครับ จำหน่ายในราคา 739,000 แล้วก็รุ่นท็อปนะครับ X Plus จำหน่ายอยู่ที่ราคา 799,000 บาทครับ
ในส่วนของราคา Mazda CX30 นะครับ CX30 แยกเป็น 3 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่น C อยู่ที่ 989,000 บาทนะครับ รุ่น S อยู่ที่ 1,099,000 แล้วก็รุ่น SP อยู่ที่ 1,199,000 บาทด้วยกัน เริ่มที่ 989,000 ไปจบอยู่ที่ 1,199,000 สำหรับ CX30 นะครับ ราคาตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้เอาเป็นโจทย์ในการรีวิว แต่เราเอากลุ่มของรถเข้ามารีวิว จะสังเกตได้ว่ารถทุกรุ่นที่เราเอามาวันนี้ทั้ง 3 คัน ทั้ง Kicks ทั้ง MG ZS ทั้ง Mazda CX30 นั้นนะครับ ตัวช่วยการขับขี่แต่ละรุ่นมาแน่นๆนะครับ ต้องบอกว่าณวันนี้ณเวลานี้เนี่ยกลุ่มของ SUV มาแรงซีดานเนี่ยไม่ค่อยมีโมเดลส่งป้อนตลาดสำหรับในรถแต่ละค่ายนะครับ แต่ตอนนี้เขาหันไปที่ SUV กันซะมากกว่า แต่จะเป็น SUV ของคลาสอะไรนั้นนะครับ ก็ต้องตามกันดู SUV กลุ่มเล็กนะครับ สังเวียนนี้ยังสนุกยัง มีตัวเลือกกันอีกพอสมควรอาจจะมีการเติมฟีเจอร์นู่นนี่นั่นกันอีก ณวันนี้ประเด็นร้อนที่สุดสำหรับกลุ่มนี้ผมยังยกให้ Nissan Kicks อยู่เนื่องจากว่าขุมพลังขับเคลื่อนของเขาเนี่ยนะครับ แบบใหม่ของโลกเลย แต่ทาง Mazda CX30 เองก็ขับสนุกดู luxury กว่า ทั้งอีก 2 รุ่นที่เป็นคู่แข่งทั้ง MG ZS แล้วก็ Nissan Kicks นะครับ MG ZS เองของมาแน่นๆเลยครับ ฟีเจอร์ตัวช่วยการขับขี่ต่างๆมาแน่นๆเลย ราคาก็ไม่แพงมาก 3 คันนี้ character ของคุณเป็นแบบไหนชอบแบรนด์อะไรนะครับผมมีข้อมูลมานำเสนอให้ในวันนี้ ลองเอาข้อมูลตรงนี้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ฝากเอาไว้สำหรับคนที่รอผลทดสอบของ Nissan Kicks นะครับ เร็วๆนี้ได้ไปทดสอบกันแล้วจะรีบนำมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม จบการรายงานรีวิวของ Compact SUV 2020 ไว้ตรงนี้เลยครับ ชอบแบบไหนไปเลือกดูแคมเปญเป็นอะไรยังไงนั้นติดต่อกับฝ่ายขายได้ ลากันตรงนี้ครับ สวัสดีครับ